สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ป้าแมวก็พามาชมบอนสีบ้านคุณยายอีกรอบนะคะ ซึ่งมีราคา สามสิบบาท สี่สิบบาทเนาะคุณยายบอกป้าแมวมาช่วยทำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ จะใกล้ปีใหม่แล้วค่ะ เอฟ ซี ขามี มีปลายทางด้วยนะคะเหมาเหมานะคะ มีทั้งโอนและปลายทางค่ะเหมาเหมานะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะกี่กระถางก็ได้นะคะเหมาเหมาเจ็ดสิบบาท จ้ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูนะคะ ว่ามีบอนสีอะไรบ้างอันนี้เบอร์ป้าแมวนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มต้นนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ที่ป้าแมวจำชื่อไม่ได้เนาะเป็นมิตรไมตรีนะคะ เอฟ ซี มิตรไมตรีเนาะ มิตรไมตรีนะคะ เอาไปสามสิบบาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ กระถางละต้นนะจ๊ะสามสิบบาทนะคะ มาด้านนี้ค่ะ เป็นหมอสีน้อย นี่นะคะ หมอสีน้อยนี่นะคะ หมอสีน้อยค่ะ จะใช่ไหมเนาะไหนชื่อมันไม่มีนะคะน่าจะเป็นหมอสีน้อยนะคะต้นนี้นะเอาไปสามสิบบาทจ้ะหมอสีน้อยนะคะ เอา มีสามต้นนะคะ ที่ป้าแมวเห็นนะ มีกัดสีสวยนี่คือมีสามต้นนะคะ สามสิบบาท ด้านนี้ จะเป็น เอ่อ อะไรสุรเสนนะคะ เอฟ ซี สุรเสนนะคะเนี่ยกัดสีแบบนี้นะคะ สุรเสนนะคะ สุรเสนนะคะ ในกระถางมีสองต้นนะคะ ในกระถางมีสองต้น นะคะ เอาไป สามสิบบาทนะคะ ไม่มีสามกระถางร้อยนะ มีสามสิบบาท มีสี่สิบบาทไปเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่มีสามกระถางร้อยนะคะ ด้านนี้ก็เป็นดวงอัมพรค่ะ นี่นะคะต้นแบบนี้ค่ะ เป็นดวงอัมพรนี่นะคะ มีกระถางละต้นนะใช่ไหมดวงอัมพรเนี่ยกระถางละต้นนะคะก็เอาไปสามสิบบาทเท่ากันนะคะ ดวงอัมพรจ้ะ คุณยายบอกจะขายบอนทำตู้ใหม่นะคะ พี่ๆมันมันมันนานแล้วมันกรอบมันกรอบนะคะ เนี่ยนะ มาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์ในกระถางเนี่ยมีสามต้นเลยนะคะสามต้นเลยนะคะหยดเลือดนางพิมพ์สามต้นนี้เขาขอห้าสิบบาทนะคะ ขอห้าสิบบาทเนาะ พญาพันวังนะคะพญาพันวัง ในกระถางนี้มี มีสองต้นนะคะห้าสิบบาทนะคะพญาพันวังเอาไปห้าสิบบาท ด้านนี้นะคะ เป็นราชพฤกษ์นะคะ พี่ๆไม่ใช่หลวงราชเสน่หานะคะ นี่เป็นราชพฤกษ์นะคะ ราชพฤกษ์เอาไปสี่สิบบาทจ้ะราชพฤกษ์นะคะ ราชพฤกษ์ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ราชพฤกษ์ค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นเนาะเอาไปสี่สิบบาทนะคะ มาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ประชาค่ะ ประชานะคะ เอาไปสามสิบบาทจ้ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ เทพอักษรานะคะ เทพอักษราเดี๋ยวป้าแมวยกให้ดูนะคะ นี่นะคะ ด่างแบบนี้จะดูว่ามันมีกี่ต้น มีสองต้นนะคะ มีสองต้นนะคะสองต้นด่างแบบนี้นะคะ ขอราคาสี่สิบบาทจ้ะเทพอักษรานะคะ อันนี้นะ อันนี้ใช่เทพ อันนี้ก็เทพอักษรานะคะ นี่ก็เทพอักษราเนี่ยนะคะ เปิดด่างมาแบบนี้นะคะ มีสองต้นนะคะ ก็เอาสี่สิบบาทเท่ากันจ้ะ มาด้านนี้ค่ะเป็นพระไวยนะคะ พระไวย พระไวยนะคะ ไม่ใช่พระพันวษานะคะ พระไวยนะคะ กระถางละหนึ่งต้นค่ะ มีกระถางละต้นนะคะ เอาไปสามสิบบาทนะคะ พระไวยค่ะสามสิบบาทจ้ะ ชายชนนะคะ แดงประมาณขนาดนี้นะคะสี่ใบสี่ใบบ้างนะคะสี่ใบบ้างสามใบบ้างนะคะ นี่นะสามใบบ้างนะคะ ก็ไปราคาสามสิบบาทนะคะ พี่ๆชายชนนะคะ นางเกาสุริยาค่ะ กัดสีมาสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เอาไปสามสิบบาทนะคะ มีกระถางละหนึ่งต้นจ้ะนางเกาสุริยานะคะ ต่อมาเป็นรองเท้านาลีค่ะ ในกระถางนี้ เนี่ยค่ะรองเท้านาลีนะ เอาไปสี่สิบบาทค่ะรองเท้านาลีนะคะ มาหั่นนะคะ พี่ๆมาหั่นค่ะ กระถางละสามสิบบาทนะคะมาหั่นค่ะ มาหั่นเนี่ยใครๆก็ถามว่าป้าแมว มันแผงมาจากอะไรมาหั่นเนี่ยเนี่ยเขาจริง ๆ พี่ๆลองไปดูนะ แผงมาจากนางรากสดเทวีที่ไม่ป้ายนะคะ แต่ใบเขาจะกัดแตกต่างกันเฉยๆนางรากสดเทวีคือเขาจะป้ายนะคะ พี่ๆนี่นะคะเอาไปสามสิบบาทนะคะ ถ้าเกิดเขาป้ายมาก็เป็นนางรากสดเทวีค่ะนี่นะคะ มาด้านนี้ค่ะ ยักษ์สุชาดานะคะ กัดสีแบบนี้แล้วนี่นะคะ ยักษ์สุชาดานะคะ มีกระถางละหนึ่งต้นนะคะ มีกระถางละหนึ่งต้นค่ะ เอาไปสี่สิบบาทจ้ะยักษ์สุชาดานะคะสี่สิบบาท มาด้านนี้เป็นมัคควานค่ะ มัคควานเอาไปสามสิบบาทนะคะ มีกระถางละหนึ่งต้นนะคะ นี่ของคุณยายนะมัคควานค่ะ มาด้านนี้นะคะ เป็นยักษ์กูเปลันนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ ยักษ์กูเปลันเนี่ยเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วเนาะ เขาจะเป็นพื้นเขาจะเขียวจะออกกัด แดงหรือหรือเม็ดขาวนะคะ จะสวยมากนะคะเวลาใหญ่ๆไปนะเขาจะเขียวดุดันนะคะ ยักษ์กูเปลันเนี่ยค่ะห้าสิบบาทนะคะ ค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มืดแล้วค่ะ พาชมได้ไม่ทั่วเลยเนาะตรงหน้าป้าแมวนี่ก็เป็นนายทองเหม็นนะคะ พี่ๆนายทองเหม็นนะคะเอาไปสามสิบบาทนะคะนายทองเหม็นนะวันนี้มันมืดแล้วค่ะ วันนี้ป้าแมวขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สนใจโทร add ไลน์หาป้าแมวค่ะ สวัสดีค่ะ